สวัสดีค่ะพี่น้องสุขุมสุขุมไม่หนึ่งกับมาพัวยายนิวแคนาดาคือเก่าละจ้ายายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องบอสบอยศิริชัยซอแอนออรดีของพวกเขาคือเก่าแล้วเนาะจ้ะเนาะคือว่าล่าสุดบอสบอยเราก็ได้โพสต์บัดดีเนาะค่ะเนาะล้อมวงพร้อมซ้อมมาตามคำเรียกร้อง เกิดอะไรขึ้นเกิดอีหยังขึ้นเนาะที่นี่เดี๋ยวยายนิวสิบอกสู่ฟังเนาะก็คือว่าล่าสุด ล้อบอสบอยเพิ่นก็ได้โพสต์จังซี่เนาะจ้ะเนาะล้อมวงพร้อมซ้อมมาตามคำเรียกร้องมาเพราะว่า อยากปล่อยให้คิดถึงกันนานเป็นกำลังใจให้พวกเราเยอะๆนะครับ ตอนนี้เริ่มซ้อมผลงานการแสดงใหม่ในปีเก้า พบกันวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองห้าหกเจ็ด เวลาประมาณ ยี่สิบจุดศูนย์ศูนย์ น เป็นต้นไปพี่น้อง อย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋ว พร้อมซ้อมกับบอสบอยซอแอนเด้อพี่น้องจ๋าช่องทางการซื้อบัตรออนไลน์ธนาคารกรุงเทพ โอนเงิน หนึ่งร้อยสิบสอง บาท เลขที่บัญชี เจ็ดศูนย์แปด เจ็ดศูนย์แปดสี่ แปดเก้าแปด บัญชีบัญชีนายผู้กันปุริสาย และนสนิชนันอินทรสอนพร้อมเพย์ศูนย์แปดสองเก้าเก้าสี่เจ็ดเก้าสามหก ผู้กันปุริสายส่งสลิปไปอันช่องทางเดียวเด้อพี่น้องไปอัน บอยศิริชัยอันเขาไปเบิ่งในเพจ หมอลำใจเกินร้อยเด้อพี่น้องรอเจอกันเอาความสนุกแบบนี้ มาอีกเด้อจ้าพบ อีกท่านหนึ่งก็ว่า เอฟ ซี เพิ่นก็หลายเนาะพี่น้องจ้าเพิ่นก็ว่าโทษทีเด้อยายนิวก็อ่านพี่น้องจ้าแม่รออยู่ในกลุ่มแล้วนะคะ ลูกๆตามแม่เข้ามาเลย เดี๋ยวจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องนะคะ อีกท่านหนึ่งก็ว่า พร้อมซื้อแล้วจ้า ลูกปังๆค่ะ น้ำจิ้มฮอตมากๆค่ะ ยิ่งได้น้องแฝดแม่แอนมาเสริม ทับยิ่งเลิศมากค่ะ สุดปังดังดังปังปังจ้าพ่อบอย ท่านนี้ก็ว่า ปังมากลูกๆเฮงเฮงรวยรวยขอให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ เตรียมซื้อบัตรซื้อตั๋วเด้อพี่น้องวันที่สิบเอ็ดสิงหายายนิวก็สิได้เตรียมซื้อบัตรซื้อตั๋วคือกันเด้อจะไปรอในกลุ่มเนาะพี่น้องจ๋าไปเจอกันเด้อพวกเฮาอ่ะ พี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นว่าจังใดกับคอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังในเด้อจ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าเด้อมีข่าวสารยายนิวสิมาบอกสู่ฟังคือเก่าแล้วจ้าโอเค thank you bye bye.